มาท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตการสร้าง map Roblox นะครับ Pay vs Play ที่ผมเป็นคนสร้างแล้วก็ใกล้จะได้เปิดทดสอบแล้วนะครับอัปเดตนั้นตอนนี้ผมกำลังทดสอบ bug อยู่นะครับยังมี bug อยู่พอสมควรลดน้อยจากช่วงแรกๆเยอะแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็มีการแปลเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ 99% ในตัวเกมเนี่ยเป็นภาษาไทยหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเรื่องของ game pass ที่ยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็เรื่องจุกจิกนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราลองเข้าไปในตัวเกมเนาะก่อนที่จะไปดูตัวเกมนะครับก็ใครที่สนใจจะเล่นเกม Roblox ที่ผมเป็นคนสร้างเนี่ยนะครับและสนใจ map นี้นะครับสามารถเข้ามาใน Discord ได้ผมสร้าง Discord เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการเลือกด้วยนะครับว่าจะเป็นผู้เล่นฝ่ายไหนฝ่ายเปย์หรือฝ่าย Play นะครับและนอกจากนั้นท่านผู้ชมสามารถเข้ามาดูอัปเดตก่อนใครนะครับเป็นอัปเดตการสร้าง map นะการออกแบบ monster อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับก็สามารถย้อนดูได้ตั้งแต่เริ่มสร้าง map จนถึงอัปเดตปัจจุบันเลยนะครับก็สามารถสงสัยแล้วเข้ามาสอบถามใน Discord ได้เนอะลิงก์ใต้คลิปนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับเรื่อง Sound Effect อะไรพวกนี้นะครับเรื่องดนตรีเนี่ยเสร็จเกือบหมดละ
MalakaiCatGame スタジオ。
หน้าการเข้าก็จะมีการโหลดนิดนึงเนาะ นี่นะครับพอเข้ามาก็จะมีให้กดเริ่มแบบนี้ นะครับ เมื่อกดเริ่มเนี่ยก็จะโหลดประมาณนิดนึงนะครับโหลดให้มันโหลด map นิดนึงนะครับอันนี้ผมทดลองในมือถือแล้วก็แท็บเล็ตแล้วว่ามันไม่ได้ใช้เวลานานจนเกินไปนะครับน่าจะลองกันได้เมื่อเข้ามาก็จะมีให้เราเลือก2ไฟล์ว่าเราจะเลือกไฟล์ไหนนะครับมีไฟล์ที่ใช้ Robux ในการอัปเกรดพลังกับไฟล์ที่เล่นนะครับผมจะลองไปที่ไฟล์ที่เล่นดูนะไฟล์ที่เล่นนะครับสามารถอัปเกรดค่าพลังบนหัวได้โดยการโจมตี monster นะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็หลายๆระบบเนี่ยเสร็จแล้วระบบกาชาเนี่ยเสร็จแล้วนะครับลองเปิดให้ดูกาชานะครับใช้ตังเปิด 10,000 ตังนี้หาได้จาก monster นะนี่ก็สามารถเปิดกาชาได้นะเมื่อเปิดเราก็จะได้ พวกของอันนี้เป็น beam นะก็จะมีความหายาก 33% พลังเนี่ยนะครับคิดเป็น 10% จากพลังค่าบนหัวนะครับของที่แรงที่สุดในตู้นี้ก็คือดาบใหญ่นะครับเป็น Big Sword อัตรา 0.4% ยากนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆก็ไม่น่ายากฟาร์มตังไปเรื่อยๆนะครับส่วนของเนี่ยนะครับก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้นี่เปลี่ยนดงเปลี่ยนดาบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เปลี่ยนได้เลยถ้าเกิดเป็นอันที่เราเปิดได้เมื่อกี้นี้นะครับตัว beam เนี่ยนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตาม particle ตามนี่ด้วยครับสีแดงเห็นไหมแบบนี้ส่วนสายนี้นะครับสายเพย์เนี่ยก็สามารถอัปเกรดค่าพลังด้วยการตีมอนนะครับนี่ก็จะอัพเลเวลนี้ไปเรื่อยๆนะครับยิ่งค่าพลังบนหัวเยอะเนี่ยคุณก็จะยิ่งเก่งนะครับซึ่งแน่นอนแหละค่าพลังบนหัวเนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อจะ vs กันนี่นะครับซึ่งนอกจาก monster ทั่วไปพวกนี้นะครับก็จะมีบอสด้วยนะครับซึ่งบอสนะครับผมไม่แนะนำให้ไปตีตอนเวลน้อยนะเพราะไม่งั้นคุณอาจจะตายได้นะครับพอตีตอนเวลเยอะๆมันก็หาเพื่อนมาตีก็ได้นะครับเพราะว่ามันตีแรงมากๆถ้าเกิดคุณเวลน้อยนะซึ่ง gameplay นี่มีอะไรบ้างนะครับมีถอยหลังมี dash หน้าซึ่ง dash ไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็น game pass นะครับจะไม่ได้มีทุกคนนะเว้นไว้ให้คนที่มี game pass นะครับมีวิ่งเร็วนะครับบินได้อะไรแบบนี้ซึ่งค่าบินพวกนี้นะครับก็จะอิงกับค่าพลังที่อยู่บนหัวทั้งหมดเลยเนี่ยจะมีความเร็วบอกว่าตัวนี้คุณมีความเร็วเท่าไหร่ พลังโจมตีของดาบ 27 พลังของ beam 10 นะครับ ส่วนเลือดเนี่ยก็จะอิงกับค่าพลังบนหัว 109จะ109 เท่ากันเห็นไหมถ้าเกิดผมเปลี่ยนฝั่งนะไปฝั่งเปเนี่ยนะครับค่าพลังบนหัวผม5,000ผมก็จะมีเลือด 5,000เห็นไหมผมก็จะสามารถเข้ามาฝั่งนี้ได้นี่นะครับซึ่งใครที่กลัวว่า มันจะทะลุได้นะครับว่าแบบเดี๋ยวกลัวคนจะเข้ามาตีในพื้นที่ซึ่ง safe zone ตรงนี้นะครับมันจะไม่สามารถทะลุไปหากันได้นะครับถ้าเราบินไปตรงนี้เราจะติด เนี่ยบินเข้าไม่ได้นะครับยิง beam เข้าไปก็ไม่ได้นะฮะซึ่งมันจะกันเป็นฝั่งไปนะฮะซึ่งฝั่งนี้นะครับสามารถอัพพลังได้จากอันไหนตีมอนไม่อัพพลังนะครับถ้าเกิดเราตีมอนเนี่ยเราจะได้เงินนะลองตีดูนี่เราจะได้เงินนะครับแต่ข้อดีคือเงินที่ได้จาก monster เนี่ยจะมากกว่าฝั่ง pay เนี่ย 30% นะสมมติได้100เนี่ยนะครับก็จะได้130อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับสายฟาร์มตังเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้จาก การใช้ค่าพลังตรงนี้นะครับซึ่งใครที่มีงบสักหน่อยเนี่ยการอัพพลังนะครับไม่ได้แพงมากขนาดนั้น1 Robux เนี่ยเท่ากับ5เลเวลนะครับ10 Robux เท่ากับ50คุณมี100 Robux เนี่ยคุณอัพได้500เลเวลนะ500เลเวลเนี่ยนะครับสามารถ one shot มอนเวล1ได้แล้วสบายๆอ่ะลองจำลองว่าผมเลเวล500ดูนะครับลองตีมอนดูนะสามารถ one shot ได้นะครับ100 Robux ก็ one shot ได้ละซึ่งแน่นอนว่ามอนเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีแค่มอนเวล1นะผมกำลังทำมอนเวลพันอยู่นะครับก็คือแนะนำให้เลเวลพันขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยยังก็มีเป็น monster ที่ยังทำไม่เสร็จนะครับยังแบบตอนนี้วิ่งตามได้ตีได้แบบนี้หูตีแรงมาก นี่แน่โอ้ต้องตีหลายทีอะตอนนี้ผมเวล500อะ สู้เวลพันยากโอเคแต่ผมมีเลือด bug อยู่นะครับเลือด bug ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ bug ในโหมดจริงๆนะครับอันนี้ผมปรับ status โดยการใช้สคริปต์นะครับมันเลย bug เพราะว่าแอดมินมันปรับภาพพลังบนหัวนะครับจริงๆมันจะไม่ bug หรอกตัวนี้บอสยังทำไม่เสร็จนะครับบอสตัวนี้ตีแรงมากอะตัว โอ้ตีนานมากเลยบอสมันบอสเวลหมื่นอะมันต้องมีพลัง10,000ถึงจะพอสู้ได้นะครับเดี๋ยวผมปรับพลังแป๊บโอเคตอนนี้ผมมีพลัง10,000แล้วน่าจะพอสู้ได้ นี่นะครับผมก็จะตีแรงขึ้นตามค่าพลังของดาบ 25% ของพลังบนหัวคือ 2,500 นั่นเองนะครับ ลองตีบอสดูบอส โอ้เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายผมบอส นี่มันก็จะมี skill ulti นะครับถ้าโดนมันก็จะแรงมาก ซึ่งบอสตัวนี้ผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับที่จริงเอฟเฟกต์มันจะไม่ใช่อันนี้ นี่นะครับตาย ส่วนบอสตัวนู้นนะครับตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตัวที่เสร็จแล้วดีกว่าตัวนี้คือตัวที่เสร็จแล้วนะครับนี่ ให้มันตีผมมันจะเป็น combo นะครับแบบนี้ ตูม นี่นะครับประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเวลเยอะเนี่ยก็ตีได้สบาย one shot ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับอัปเดต map นะครับที่จะเปิดให้ทดสอบในเร็วๆนี้แหละใกล้เต็มที่ละ bug หลายๆอย่างเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะครับมี bug เล็กๆน้อยๆที่กำลังแก้อยู่ถ้าจะพูดได้ก็อาจจะไม่กี่อาทิตย์นี่แหละที่จะเล่นๆกันนะครับเข้ามาใน Discord ก่อนนะเข้ามาสอบถามข้อสงสัยได้เลยนะครับว่าตัวเกมอะไรเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับ